ผมก็เจองู เป็นงูกะบานะครับ ตัวหนึ่งกับตะขาบนะครับ แต่ว่า สวัสดีครับ มาพบกับพ่อใหญ่ยันคนโก้อีกแล้วนะครับผม กับที่นี่บ้านเรานะครับ ทางช่องยูทูบนะครับผม มื้อนี้ครับพี่น้อง เฮาสิพาทุกคนนะครับ มาขนฟางนะครับ มื้อนี้ก็ผมนะครับ ได้รับคำสั่งจากคุณแม่นะครับ ให้มาเตรียมฟางนะครับ ไปไว้ให้งัว ให้วัวนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เข้าหน้านาแล้วครับ หน้าทำนาแล้วครับผม ก็เลยเตรียมฟางไว้ให้วัวนะครับผม ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ มื้อนี้กะ การที่เฮามาขนฟางแบบนี้นะครับ ทุกคน แบบเนี้ย อยากให้ทุกคนระวังนะครับ เพราะว่าสิมีพวกสิงสาราสัตว์นะครับ เข้าไปซ่อนอยู่ในกองฟางของเฮาที่เฮาเก็บไว้เป็นปีนะครับ ตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมก็เจองู เป็นงูกะบานะครับ ตัวหนึ่งกับตะขาบนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ปลิดชีพเพิ่น ก็ปล่อยเพิ่นไปนะครับ ผมก็ไปปล่อยไกลๆ นะครับ ถ้าเฮาหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับผม นะครับ อันตรายนะครับ ผมถึงใส่ถุงมือหนาๆ เนี่ยครับ ถุงมือตัวนี้หนามากนะครับผม ก็ขึ้นได้แล้วประมาณครึ่งคันรถครับพี่น้อง ก็เหลืออีกบ่หลาย กะว่าเที่ยวหนึ่งนะครับ ขนไว้เที่ยวหนึ่งน่าจะหมดนะครับ หลังจากที่เฮามาขน ขนไปแล้วประมาณสองสามรอบนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ สิให้พี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพราะว่ามันอันตรายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้ทุกคนระวังนะครับ อันนี้ก็สิเป็นฟางที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาขึ้นรถทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่าอยากให้ทุกคนระวังคือ อาจจะมีงูนะครับ เป็นงูที่มีพิษนะครับ ส่วนมากจะเป็นงูเห่านะครับ งูเห่าก็สิซ่อนตามข้างล่าง มันจะเป็นฮูนะครับ พี่น้องเด้อ มื้อนั้นผมก็เห็นลอกคราบงูเห่าตัวหนึ่งนะครับ ก็มีตะขาบ เนี่ยอันตรายเลยนะครับ ไผที่เก็บฟางไว้จังซี่นะครับ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนี่ยก็ เวลาเฮาสิไปเอามาให้งัว หรือว่าเฮาสิเอามาใช้ประโยชน์นะครับ ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนระวังนะครับ อาจจะเจองูหรือว่าตะขาบ ที่สามารถทำอันตรายต่อเฮาได้นะครับ พี่น้อง ต้องระวังนะครับ ไปครับ เฮาก็ไปขนกันต่อเลยครับพี่น้อง เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เฮาก็ได้เอาฟางนะครับ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เฮาก็สิได้เอาเชือกนะครับ มัดนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้ฟางได้ตกลงมานะครับ หรือหล่นลงมาในช่วงเวลาที่เฮาเดินทางนะครับผม ไปเบิ่งเลยครับ แน่นครับ แน่นมาก ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ ความปลอดภัยต้องมาหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ คันว่าคลิปนี้นะครับ เกิดประโยชน์สำหรับคนดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อยันคนโก้แหน่เด้อครับ ทั้งเพจแล้วก็ในยูทูบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง